สวัสดีครับผมวันนี้กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับสิกาผมช่องสลับผู้คุยรีวิวอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับสื่อเมนนะครับเป็นคนที่ผู้คุยต้องครับพิจารณาตรงครับดีคดีคือแย่ครับมันเกี่ยวกับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับในช่วง3ตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% การรีวิว 50% คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเควันนี้กับการพูดคุยอนิเมะซีซั่นสปริง 2024 เช่นเดิมครับเพราะนะว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจอะไรต่างมากมายมีทั้งดีแย่มีทั้งดีแย่มีทั้งแบบดีมากๆมีทั้งแบบกลางๆปรับปรุงกันไปแต่ก็นับว่าเป็นซีซั่นที่สนุกกว่าซีซั่นที่แล้วอย่างแน่นอนครับผมว่าซีซั่นที่แล้วมันเละเทะจริงนะก็ซีซั่นนี้นะครับเราจะพูดถึงกันอนิเมะกันประมาณ29 เรื่องนะครับถามว่าเยอะไหมเยอะมากถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากแต่ก็พยายามเต็มที่อย่างสุดความสามารถครับโอเคชอบดูก็ไลค์ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกันเชิญนะครับผมว่าคุณอยากติดตามผมอยากสนับสนุนผมนะครับก็มี donate ข้างล่างนะครับผม donate ข้างล่างมี Super Chat และ Membership นะครับผมขั้นต่ำ50 บาทนะครับผมก็โอนก็ได้นะครับไม่ได้บังคับใครนะครับตามนั้นแหละก็โอนกันเยอะนะตามนั้นนะครับผมโอเควันนี้อยู่กับเรื่องที่ 26 ของการพูดคุยกันในซีซั่นสปริง2024นะครับก็เลยประมาณ3สุดท้ายก็จะจบโปรเจกต์นี้แล้วนะเป็นอนิเมะนะครับที่เกี่ยวข้องกับแนวลึกลับนั่นเองครับผมแนวลึกลับมีความ erotic เอ๊ะหมายความว่าไงนะเป็นเรื่องราวแนว erotic กับเรื่องราวของในเมืองเหนือธรรมชาตินะครับผมมีพนักงานหญิงวัย 28 ปีพบหนังสือทำให้เกิดกลายเป็นเด็กนะครับได้รับความช่วยเหลือจากพนักงานร้านอีกคนให้ความร่วมมือเขาในการแก้ปัญหาและปริศนาในเมืองครับผมก็นับว่าเป็นเรื่องราวลึกลับที่เริ่มมีความน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับโอเคก็ไม่เสียละครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Kaii to Otome to Kamikakushi จากซีรีส์เรื่องพิศวงเด็กสาวและเทพลักซ่อนนั่นเองครับผมนะเป็นซีรีส์ในเรื่องลับอีกหนึ่งเรื่องที่เริ่มมีความสนใจและมีความ เดี๋ยวค่อยพูดเลยกันแต่ก็นับว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่มีความสนใจก็ได้ต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะสามารถทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้เราสามารถดูแบบลิขสิทธิ์นะครับผมน่าเสียดายก็มีแค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมที่ไม่มีในไทยด้วยก็คือตัวของคาจิโร่นะครับที่เราสามารถดูได้แค่ดูได้ในไทยเรานะก็น่าเสียดายนิดนึงที่เรื่องนี้ยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูว่าในอนาคตเรื่องนี้จะมีลิขสิทธิ์ในไทยเมื่อไหร่นะครับแต่ณตอนนี้คือเราสามารถดูได้แค่ตัวคาชิโร่นั้นแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนิดนึงแต่ผมเข้าใจได้ว่าซีนี้คนอาจจะไปดูแบบเถื่อนๆกันนะผมเข้าใจได้ครับเพราะว่าอันนี้มันก็นะมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงที่เรื่องนี้มันไม่ได้เสียใจเราก็ต้องแบบไปนั่งลองดูมุดแบบอย่างอื่นดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เข้าใจก็ได้แต่ว่าอะถ้าสมมติในอนาคตเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์ไทยก็ไปอุดหนุนของสิทธิ์กันเยอะๆด้วยนะครับตามนั้นโอเคเรามาพูดถึงตัวความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับถามว่าซีรีส์นี้เราคาดหวังยังไงบ้าง ก็ผมแนวเรื่องลับเรื่องเนี้ยถามว่ามันเป็นแนวเรื่องลับที่สามารถนำเสนอเรื่องราวของแบบอะไรนะ ไอการกำกับ trailer หรือการนำเสนอเราถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจแต่ว่าผมว่าจุดที่หลายคนดึงดูดมากที่สุดจะเป็นตัวของตัวนางเอกเราเนี่ยแหละตัวของผู้หญิงเราเนี่ยแหละที่มันนำเสนออยู่กลางโลกนะที่บอกว่าก็นะมันก็ดีซะเหลือเกินอะไรเนี้ยทำให้ซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่คุณค่อนข้างแบบคนอาจจะโฟกัสผิดหลักจุดประสงค์มาหน่อยนะเพราะจริงๆแล้วซีรีส์นี้แบบ มันน่าจะโดนโฟกัสจากอย่างอื่นมากกว่าที่แบบทำให้ดีกว่านี้ไม่ใช่โฟกัสแค่ตัวละครหนึ่งตัวละครเดียวนะก็ซีรีส์นี้นะครับหนึ่งในซีรีส์ที่หนึ่งมีเรื่องราวที่มีความน่าสนใจกับเรื่องราวเดียวว่าจะสืบคดีเรื่องราวความลึกลับในโลกใบนี้ที่แบบว่ามันจะมีเรื่องราวพวกผีปีศาจเรื่องราวของแบบเทพลับซ่อนเรื่องราวพิศวงอะไรก็ตามที่อาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจได้บอกเพราะว่าซีรีส์นี้การกำกับ trailer มันทำได้ดีเลยนะครับตอนนั้นอันนี้ก็เราดูกันว่าเรื่องนี้จะยังไงบ้างนะครับโอเคเอาล่ะสำหรับเรื่องนี้นะครับซีรีส์ทำคือ Zero G Zero G คือตัวที่เรื่องงานภาพของเราเนี่ยก็เอานะเริ่มต้นดอนนะพี่แกเขา Zero G ให้เป็นเรื่องของผลงานที่ดีๆของเขาถามว่าเราเคยเห็นผลงานดีๆของเขาไหมก็ถามว่ามีไหมมีครับผมแต่ว่าผลงานที่ผ่านมาของเขารู้สึกว่าคือเรื่องงานภาพของเราเราไม่เคยมีปัญหากับโซนนี้เลยนะยกเว้นแบบบางเรื่องที่เขาแบบทำไม่ดีจริงๆเช่นแบบเรื่องของ season four ที่แล้วเรื่องของอิเซไกโนบุนากาที่เป็นแนวปลูกผักอะไรเงี้ยหรือแบบของหนุ่มน้ำแข็งที่ไป co กับอีกโซนนึงสำหรับผมอะเรื่องภาพโซนนี้อะมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเยอะเท่าไหร่หรอกนะนอกจากว่าบางทีงานภาพอาจจะไม่ดูทำไม่ดีขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องคุณภาพงานการดีไซน์ตอนผมว่าซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ตอบโจทย์ได้ในเรื่องคุณภาพงานชั้นแล้วอาจจะไว้ใจ Zero G ได้พอสมควรนะส่วนตัวผู้กำกับคนเขียนบทนะครับผู้กำกับนะครับผมและคนเขียนบทคือคนเดียวกันนะครับผมโมกิสกิโทโมมิครับซึ่งเป็นผู้กำกับและคนเขียนบทที่เก่าแก่มากอีกหนึ่งคนนะครับเพราะผลงานเก่าๆคือรันมะครับ <laughs> ตามนั้นยูชาชิเลดาวครับผมพินเซนก้าพินเซนนายนะครับผมคิราชิโตชิโยคิบุนะครับผู้สนโนสเปกาเซนโตโตเนนพอตพอตฟีโนคากาอินโทบิครับผมไอออฟเวฟิลิปนะครับตามนั้นแล้วก็การเขียนบทของเขาก็จะมีแฟนมาโฮโนสเตทแฟนซีลาล่านะครับผู้สนับสนุนโนสเปกาไอออฟไฟลีฟแล้วก็โรเซมไบเดนโซลิสปูลิน2013นะครับตามนั้นโอเค ผลงานของเขาเก่าแก่มากแต่ที่กังวลในใจก็คือผลงานของคนเดียวกันกำกับและคนเขียนบท ไม่รู้มันจะไปรอดไหม ตามนั้นนะครับเพราะตัวของเราเคยเห็นบทเรียนมาแล้วที่ตัวของผู้กำกับเขียนบทเรื่องเดียวการทำงานร่วมกันแล้วไปไม่รอดมันก็มีหลายเรื่องนะฉะนั้นเรื่องนี้ก็แอบมีความกังวลนิดนึงแต่ว่าก็พอไว้ใช้อยู่กับการกำกับซีรีส์นี้ว่าเขาจะเป็นซีรีส์ที่ทำนำเสนอได้ดีมากแค่ไหนก็ต้องรอดูกันนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้มาเราพูดถึง3ตอนแรกของซีรีส์นี้กันเลยนะครับ3ตอนแรกซีรีส์นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับในเมืองที่มีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นบ่อยครั้งซูมิเรโกะครับหญิงพนักงานวัย28ปีได้ความหนังสือที่ทำให้เธอกลายเป็นเด็กอีกครั้งเธอได้รับความช่วยเหลือจากอาดาชิโนะพนักงานในร้านอีกคนและให้ความร่วมมือของเขาในการแก้ปัญหาเรื่องปริศนาในเมืองครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้ของซีรีส์นี้นะครับโอเค คะแนนใน ML อันนี้ B list นะครับผมคะแนน ML อันนี้ B list นะสามที่ในช่วง3ตอนแรกเนี่ยนับว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างจะต่างกันนิดนึงนะโอเคครับคะแนน ML อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยสวยหรูครับ 7.06 ครับไม่ค่อยดีเลยนะตัวของอันนี้ DB อยู่ในเกณฑ์ธรรมดาครับ 5.57 เอ๊ะเรื่องนี้โอเคแล้วก็ตัวของอลิสครับอยู่ในเกณฑ์ที่ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ 66% ครับก็เกณฑ์คะแนนทั้งสองที่นะครับผมไม่ค่อยที่จะไอ้นี้เท่าไหร่แต่ว่ามีเรื่องนึงมีที่หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมองเรื่องนี้ธรรมดาแล้วค่อนไปทางโอเคนิดนึงนะครับก็คือตัว AniDB ที่ให้คะแนนประมาณ 5.57 นะครับก็เป็นคะแนนที่ค่อนข้างที่จะสวยเอาเรื่องเลยนะครับแต่ต้องดูว่าเรื่องของคุณภาพงานตรงนี้จะยังไงต่อไปนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับจากตัวของซีรีส์นี้เนาะโอเคครับผมเรื่องนี้นะ3ตอนแรกของซีรีส์นี้ไปนะครับผมซีรีส์นี้มีทั้งหมดประมาณ12ตอนอีก9ตอนที่เหลือไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเค3ตอนแรกซีรีส์นี้ เรามาพูดถึงส่วนส่วนหนึ่งกันหน่อยดีกว่า ก็คือส่วนของตัวละครหนึ่งที่นะว่าเป็นตัวละครชูโรงที่ทำให้ใครหลายคนมาดูซีรีส์นี้ก็คือตัวของชูมิเรโกะ ซูมิเรโกะนั่นเองครับผมก็เป็นตัวละครยี่อายุสาวอายุ28ปีที่ ดีไซน์ตัวละครบึ้มบึ้มคือลือมากโอเค แล้วมันก็มีการโชว์ตัวของตัวละครนี้ตั้งแต่ตอนแรกไอ้ตัว comic เอาไปวาดอะไปโชว์แล้วเอาไปวาดแล้วด้วยตอนเนี้ยคือแบบ <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ ดึงดูดให้คนมาดูซีรีส์นี้จริงๆนะผมเห็นแบบใครหรือคนแม่งไม่รู้จักเลยแต่พอเห็นรูปนี้กูบอกว่าเฮ้ยกูอยากไปดูแล้วว่าซีรีส์นี้ยังไงมั้งวะอะไรก็ตามเพราะว่าซีรีส์เนี่ยมันเป็นแนวลึกลับที่แท็กมีความเป็น erotic ก็คือมีความ service ลามกตามนั้นซึ่งคอนเซปต์อย่างนี้นะครับมันจะคล้ายตัวของมิยาโกะจังใครว่าหนูเห็นผีที่นำเสนอแบบว่ามีความเป็นลึกลับมีความเป็นผีแต่มีการ service อะไรต่างที่เอา service ของเรื่องพาชิวานี่มันก็ทำได้ดีจริงนะแต่ว่าเรื่องนี้ถามว่าเป็นเรื่องที่การนำเสนอของมันนะต้องบอกก่อนนะครับว่า โอเคไอเรื่องของการไอเรื่องของการแบบตัวละครขายที่ทำให้ซีรีส์นี้มีอะไรน่าดูมากขึ้นนะโอเคผมไม่มีปัญหาแล้วครับ แต่ว่าซีรีส์นี้ถามจริงมันจำเป็นต้องมี service ป่ะ <laughs> โอเค เอ้ย3ตอนแรกมีซีน service ทุกตอน ไม่น่าเชื่อซีรีส์นี้ขายอะไรไม่ออกแล้วเหรอ ขายไม่ออกแล้วเหรอซีรีส์นี้คือซีรีส์นี้การนำเสนอของมันจุดเด่นของคุณคือความลึกลับแต่ขอโทษนะครับคุณโดนความลามกกบซีรีส์นี้ก็ไปไม่รอด ไปไม่รอดขอโทษครับความลึกลับซีรีส์นี้ผมบอดจอยเลย มันเป็นความลึกลับของซีรีส์ความลึกลับการนำเสนอนั้นมันมีซีนโหดมันมีเลือดของน้ำตาไหลเลือดออกอะไรก็ตามมีความซีนโหดใช่แบบจุดไฟอะไรก็ตามนะแต่สำหรับผมความลึกลับของมันอ่ะมันไม่สามารถทำให้เราสื่ออารมณ์ความลึกลับให้มันแบบมีความน่ากลัวให้ดีบอมันมีความค่อนข้างที่จะ ปัญญาอ่อนนิดนึงอย่างเช่นตอนการเสนอที่บอกว่าเป็นตอนการบูลลี่ต่างๆซึ่งนำเสนอได้ดีนะถ้าไม่ติดคำว่าการนำเสนอตัวละครของที่ถูกสิงอะไรต่างๆมันกลายเป็นตัวละครที่ต้องไปเลียแบบเลียเงาเลียน้ำลายออกคือแบบ what the fuck มึงยังมีความเป็น erotic เหรอแม้กระทั่งตัวผีโดนที่ตัวละครที่โดนคำสาปหลอกก็มี service อีกก็แบบ เฮ้ยซีรีส์นี้คือแบบขอโทษตัวของซูบิโกะมันเป็นด้านดึงดูดก็ซินแต่มันไม่จำเป็นต้องมี service มึงเป็นตัวละครธรรมดาธรรมดาคนก็น่าดูแหละครับมึงไม่ต้องเป็นต้องโชว์นมโชว์ตูดโชว์ service เปิดหน้าอกอะไรต่างมันไม่จำเป็นซีรีส์นี้ไม่มีเสน่ห์เท่าเรื่องมิโยโกะจังเลยก็เข้าใจซีรีส์แนวแบบซีรีส์แนวลึกลับเลือดสาดแบบนี้มันจะเคียงคู่กับความ service แต่ขอโทษผมเอามาเทียบหน่อยละกันมิโยโกะจังมีความ service ที่มันเป็น service ที่ทำได้ดีไหมดี แล้วความน่ากลัวกลัวไหมกลัวเพราะนำเสนอมันหลอนจริงแล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง Corpse Party เรื่องนั้นไม่ต้องพิสูจน์นะครับมี service จริงแต่มันทำได้ดีมากกับการนำเสนอความโหดความเลือดสาดความดิบเถื่อนความลึกลับอะไรตามแต่เรื่องนี้ลึกลับโอเคลึกลับยังไม่ดีพอ service มึงยังมีอีก ก็นั่นแหละครับทำให้ซีรีส์เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะจืดไปหน่อยมันไม่สามารถสู้ Dark Gathering ได้เข้าใจเพราะเสน่ห์ของความน่ากลัวของมันมันไม่สามารถเทียบได้เลยเพราะ Dark Gathering เราเสนอมันแนวผีอะไรต่างมันทำให้น่ากลัวจริงคือแม่งโคตรหลอนเลยแนวผีมันถึงแม้จะเป็นแนวโปเกมอนอะแต่แม่งแบบ โอ้โหแล้วเรื่องนี้คืออะไรการนำเสนอมันคืออะไรคือแบบว่าเอกลักษณ์ตัวละครบทพูดตัวละครก็น่ารำคาญเช่นตัวของเลนที่มันแบบบทพูดมันก็แบบมีความ edgy ฉันจะเก็บไปไหนถึง อะไรก็ตามมัน edgy ไปหน่อยผมว่าซีนี้มันแบบปัญญาอ่อนมัน edgy ไปหน่อยทำให้ซีนี้มันแบบมันแอบแบบ มันแอบทำได้ดีมากกว่านี้อะแต่แม่งแบบมึงจะ service ทำไมถามที่นี่แหละถ้าที่ว่าการเสนอความลึกลับคุณยังไม่ดีพออาจจะมีตรงที่แบบว่าตีตัวของน้องสาวเลนเนี่ยแหละที่ชื่ออะไรนะ ไอโอโตะเนี่ยคือแบบน่ารักจริงวันนี้ยังน่ารักมากมีการห่วงแบบมีการห่วงพี่อะไรเนี่ยคือแบบน่ารักจริงแต่ว่าผมต้องการนำเสนอให้มันมีกว่านี้ไม่ใช่อะไรก็ service แต่การเสนอความลึกลับมันเจอขนาดฉันน่ะซีรีส์นี้สำหรับผมว่าอยู่ในเกณฑ์ธรรมดาไปหน่อยว่ะผมว่าน่าเสียดายจริงถ้าคุณนำเสนอดีกว่านี้มันจะทำให้รู้สึกอินกับความลึกลับของมันนี้ไม่ใช่อะไรจะคุณจะ service ตลอดแล้วความลึกลับของคุณก็จืดตามแล้วก็กลายเป็นซีรีส์ปัญญาอ่อนซะงั้นอ่ะมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงที่กลายเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างธรรมดาฮะตอนหน้าก็เดี๋ยวสองตอนหน้าก็ปูอย่างอื่นอีกนะปูตัวละครใหม่อะไรก็ตามก็รู้สึกว่ามันจะทำให้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนกับความลึกลับนี้เดี๋ยวแม่งก็ service อีกทั้งที่ว่า service แม่งจืดชิบหายเลยฉันก็ เรื่องนี้น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ไปไม่รอดนะครับผมตามนั้นแหละโอเค อาล่าสุดเรื่องของโซโลทำก็โซโลจีเรื่องงานภาพผมมีปัญหาครับซีรีส์นี้งานดีมากพูดตรงการดีไซน์ตัวละครอะไรก็ตามหรืองานแอนิเมชันการเสนอความน่ากลัวอะไรต่างผมว่าซีรีส์เนี่ยงานแอนิเมชันมันแบกแล้วซีรีส์เนี่ยที่เรื่องมันจืดแล้วทำให้งานแอนิเมชันความน่ากลัวบางอย่างมันแอบทำได้ดีอยู่อะไรก็ตามแต่ว่าก็สุดท้ายมันก็จืดเลยนะโอเคส่วนด้านส่วนประกอบครับผมนักพากย์ได้ดีหมดทุกละครครับผมและด้านของเพลงเปิดปิดโอ้เพลงเปิดปิดซีรีส์นี้ดีมากครับแนะนำให้คุณลองฟังดูครับเพลงเปิดปิดซีรีส์นี้ทำได้ดีมากจริงๆนะตามนั้นนะครับผมส่วนด้านของซอประกอบนะครับผมก็ซอประกอบคนทำโดยตัวของเอฟิลิทั้งคู่นะแล้วก็ตัวของโนนากามินะครับล่าสุดนะภาค2ก็ ซีรีส์นี้ซอประกอบเรื่องนี้โอ้ซอประกอบเรื่องนี้ผมทำได้ดีเลยครับผมชอบมากซอประกอบเรื่องนี้ครับตามนั้นโอเคนี่คือส่วนดีๆไม่กี่ส่วนจริงๆนะโอเคเราส่วนคะแนนของซีรีส์เรื่องเซี่ยวหวงเด็กสาวและเทพรักซ่อนนะครับเป็นซีรีส์แนวลึกลับนะครับ erotic supernatural กับเรื่องราวที่ตัวของเรื่องธรรมชาติแล้วพนักงานหญิงวัย 28 ปีได้พบหนังสือและกลายเป็นเด็กอีกครั้งได้รับความช่วยเหลือจากอิเลชิโนะนะครับในฐานะคนให้ความร่วมมือเขาในแก้ปัญหานะโอ้ผมลืมพูดตอนแรกผมว่าตอนแรกนำเสนอได้แบบค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่แต่มันไม่จำเป็นต้องมี service นะครับตามนั้นโอเคในช่วงสามแรกซีรีส์นี้ผมมองว่าซีรีส์นี้เป็นแนวลึกลับที่ไม่สามารถสู้เรื่องอื่นที่ผมเคยพูดไปได้เลยเพราะมันจืดสนิทและอย่างหนึ่งก็คือ service ของมันมันไม่สามารถทำให้เสน่ห์มันดีพอและมันไม่ทำให้ดีซีรีส์นี้ทำให้แบบความ service ของมันไม่ได้ลงตัวกับความลึกลับของคุณเลยครับตามนั้นแล้วก็บทพูดที่ ค่อนข้างที่จะดู edgy ค่อนข้างที่จะดูปัญญาอ่อนค่อนข้างที่จะดูแบบ ความลึกลับของมันมันแอบไม่น่ากลัวมันแอบตลกอ่ะมึงแบบจะตลกเหมือนโจจุนจิเวอร์ชันอนิเมะไม่ได้นะคือแบบ ก็น่าซีรีส์นี้ผมว่าซีรีส์มันน่าจะทำได้ดีมากกว่านี้สักนิดนึงเรื่องงานภาพประกอบอะไรต่างผมไม่เคยมีปัญหาครับมันแต่อย่างเดียวคือเรื่องแม่งเนี่ยที่มันก็ทำได้แบบกลางๆจริงทางไปในเชิงห่วยลงๆมากด้วยเลยสามชั้นซีเนี่ยถ้าหลังจากนี้มันก็ไม่ทำให้ดีขึ้นผมว่าซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่น่าจะเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ไม่เราจดจำเป็นถึงเรื่องนอกจากตัว service ของตัวละครอย่างเช่นตัวของ ซูมิเลโกะแค่นั้นเลยครับตามนั้นชั้นซีรีส์นี้ผมให้5คะแนนนะครับตามนั้นมันเฉยๆไปหมดเพราะการเสนอความลึกลับของคนก็แอบไม่ได้เรื่องด้วยซ้ำมันจะคุณยังจะยัดความ service ของมันอีกเหรออาเชอซีนี่ผมว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่มันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้สินะไม่ใช่แค่แบบมีอะไรก็ service ทุกตอนเดี๋ยวตอน4แม่งก็ service เองกูเห็นแล้วแต่น่าจะเริ่มจากนี้ก็ต้องรอดูว่าเรื่องการเสนอความลึกลับอะไรต่างจะดีไหมเพราะว่าการเสนอลึกลับในช่วง3ตอนแรกมันอาจจะไม่ถึงขั้นทำได้ดีมากพอนั้นสำหรับซีรีส์นี้สำหรับผมก็กลางๆไปหน่อยครับโอเคตัวของเรื่องพิศวงเรื่องนี้ทำให้5คะแนนมา2ไหมประสบการณ์นับวงถามแนะนำไหมไอ้เรื่องลึกลับในสมัยก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมแนะนำมากนะเพราะมันไม่ได้มีแค่ความสวีทเดียวมันเป็นแนวลึกลับที่สามารถทำให้น่ากลัวและทำให้น่าสนใจด้วยฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะต้องตีโจทย์ให้ดีมากกว่านี้ครับตามนั้นและแค่นั้นเลยไม่แนะนำครับโอเคครับ Kaii to Otome to Kamikakushi ครับผมเริ่มเป็นสมองเด็กสาวที่รักซ่อนผมให้5เต็ม10เป็น3ตอนแรกครับโอเคจบประสบการณ์พูดคุยมาซีซั่นสปริง2024เรื่องนี้ครับกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับถ้าชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันชวนนะครับผมก็เรื่องนั้นจะเป็นนั้นก็ต้องติดตามชมผมเกียร์สก่อนผมใหม่เรื่องหน้าครับฝันดีครับบ๊ายบาย